ใจผมสลายห้ามุ่ง หัวใจผมแตกออกเป็นล้านอันเลย และแต่ละอันกับแผลออกเป็นตอนๆ และในที่สุดหัวใจที่แผลออกเป็นตอนๆก็ถึกบดละเอียดจนเป็นขุยเบิดเลย ตอนนี้หัวใจผมได้กลายเป็นขี้ไง่ไปแล้วครับ
เซ่นไหว้ผีไม่มีญาติ ผีเร่ร่อน ดวงวิญญาณผู้เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า ที่มาฌาปนกิจศพที่วัดเถรพราย ดูครับ อาหารบนโต๊ะจีนที่เลี้ยงผี มีของกินทุกอย่างเหมือนโต๊ะจีนที่เลี้ยงคน
ตรงนี้แล้วเนี่ยเรายังระหว่างที่เรา
รีวิวแล้วได้บาท